สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเราก็เดินทางมาถึงบ้านกกอกแล้วนะ เอฟ ซี นะข้างหน้านู้นก็เป็นภูเหล็กไฟนะพี่น้องเอ๋ยโอ้กว่าจะถึงนะเล่นเอาซะเกือบสี่ชั่วโมงนะ เอฟ ซี เราออกเดินทางมาตั้งแต่มันเก้าโมงนะ เอฟ ซี ออกจากบ้านเก้าโมงนะครับกว่าจะมาถึงกกอกกกกกตูมก็ตอนนี้จะบ่ายสองแล้วนะ เอฟ ซี ตอนนี้จะบ่ายสองแล้ว ถ้าขับรถชิวๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันช้านะ เอฟ ซี ถ้าเร่งเครื่องรีบไปรีบไม่แวะไหนเลยเนี่ยมันเร็วอยู่ ถ้าจอดซื้อของมั่งอะไรบ้างเนี่ยมันจะช้านะ เอฟ ซี นี่นะก่อนถึงหมู่บ้านกกอกเขาก็จะมีป้ายเตือนลดความเร็วนะ เอฟ ซี ท่านนี้นะบ้านกกอกนะ เอฟ ซี ท่านนี้ป้ายตรงนี้เราเคยมาเอามีดเอาพระมาฟันหญ้านะ เอฟ ซี นะพัฒนานะตรงนี้มีความรู้สึกว่าเราเคยมากดน้ำนะกินอยู่ตรงนี้นะ เอฟ ซี นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้นะเคยมากดน้ำนะแต่ตอนนี้เราไม่ต้องกดแล้วนะเพราะว่าบ้านยังพงก็มีนะ เอฟ ซี นะอันนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านกกอกนะครับท่านผู้ชมเออนะแต่ก่อนเราก็ขี่รถไฟฟ้าเป็นไปเป็นมาอยู่แถวๆนี้นะ เอฟ ซี นะบ้านอันนี้แมงกะบี้เอ็มเดอร์ยังอยู่เนาะพวกเขายังไม่ได้ยกไปนะ เอฟ ซี ยังอยู่นะนะครับนี่นะโอ้แถวๆนี้ก็จะเป็นสวนยางนะ เอฟ ซี โอ้บ้านนาต้นฮักก็ยังอยู่นะ เอฟ ซี แต่ว่าหญ้าขึ้นเนาะหญ้าเยอะมากเลยตอนนี้เรากำลังเข้าเขตนะครับกำลังจะเข้าเขตกกตูมใน เอฟ ซี ท่านโน่นเห็นไหมหลังจากป้ายตัวนี้ก็จะเป็นกกตูมใน เอฟ ซี นี่นะกกตูมนะตอนนี้เราอยู่กกตูมแล้วนะเราเข้าเขตสุเข้าเขตกกตูมแล้วได้ เอฟ ซี อ่าแถวแต่ก่อนเราก็จะมาหาพวกกฐินนะกฐินบ้านนะมากินแถวนี้แหละ เอฟ ซี กฐินไม่ใช่กฐินป่านะกฐินที่เขากินได้นะเราก็จะมาหาเก็บผักเก็บอะไรอยู่แถวๆนี้นะ เอฟ ซี แต่ก่อนเราขี่รถมาหาผักหาอะไร
ป่าตา
แล้วก็ภูภูนี้เราก็ขึ้นหาเห็ดบ่อยนะ เอฟ ซี แต่ก่อนเราไปหาเห็ดอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ รู้มีใครจำได้หรือเปล่า แต่ก่อนมากับพี่หนูนา พี่หนูนาพามาป่าตรงนี้ ใน เอฟ ซี ตรงนี้ตรงนี้ มันจะมีตรงที่เราหาเห็ดอยู่ สมัยก่อนนะ เราก็มาหาเห็ดหาอะไรอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ มาเก็บผักเก็บอะไรอยู่ริมทางนี้นะครับ มันจะมีผักที่กินได้ใน เอฟ ซี นี่เราหาเห็ดอยู่ตรงนี้ใน เอฟ ซี ที่หาเห็ดของเราอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เข้าเขตกกตูมใน เอฟ ซี ท่าน ข้างหน้านี้ก็จะเป็นโรงเรียนกกตูมใน เอฟ ซี เป็นโรงเรียนกกตูมที่หลายๆคนนะครับ ในละแวกนี้มาเรียนกันใน เอฟ ซี แต่ก่อนมีโรงเรียนกกอก แต่ว่ากกอกเนื่องจากอ่านักเด็กนักเรียนน้อยเขาก็เลยยุบนะ เอฟ ซี เขาก็เลยยุบให้มาเรียนตรงนี้ที่เดียวนะครับ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเรียนนะ เอฟ ซี โรงเรียนที่เราเคยมากันบ่อยๆแล้วล่ะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นลานรับซื้อมันใน เอฟ ซี รับซื้อยางนะครับ อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนก็จะเป็นที่รับซื้อมัน รับซื้ออ่าขี้ยางใน เอฟ ซี ตอนนี้ก็เข้าสู่หมู่บ้านกกตูมนะท่านผู้ชมทุกท่าน เออเข้าเขตกกตูมนะเราก็ต้องลดความเร็วสักหน่อยนะ เอฟ ซี เดี๋ยวเผลอไปเหยียบน้องหมาอะไรเข้านะ ตอนนี้เราเข้าสู่ชุมชนกกตูมแล้วนะท่านผู้ชมทุกท่าน อ่า เราขี่รถเบาๆแถวนี้นะ เขตหมู่บ้านปุ๊บเบาเลยนะ เอฟ ซี เบาได้เบานะ นี่คือหมู่บ้านกกตูมนะท่านผู้ชม ก็อยู่บนบนเขาเหมือนกันนะ เอฟ ซี ทุกท่านนะ เหมือนกันกับกกอกนะ อยู่เขากกตูมนะ นี่คือหมู่บ้านกกตูม อยู่ตรงบริเวณภูเขาใน เอฟ ซี ภูเขาล้อมรอบนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเป็นแอ่งกระทะนะ แอ่งกระทะใน เอฟ ซี เท่าที่ผมขึ้นเขาแล้วมองลงมาเนาะ หมู่บ้านเนี่ยอยู่ตรงแอ่งกระทะพอดีนะ เอฟ ซี ที่เหลือเป็นภูเขาล้อมรอบนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมทุกท่านเราก็จะถึงบ้านแม่มาต่อยแล้วก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม